คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเจอกันอีกคลิปครับ คลิปนี้เรามาชมความเร็วความไวนะครับช่วงชั่วโมงสุดท้าย กับโกเบนะครับ โกเบ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super M นะครับรุ่นแปดนะครับหรือรุ่น X นะครับนี่ ชมความเร็วครับ โกเบมก็จะเร็วช่วงนี้นะพี่น้อง นะครับเนี่ยช่วงเวลาสี่โมงสี่สิบนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ อาจารย์เดียวก็จะขับเร็วช่วงนี้นะครับพี่น้อง ไม่รู้รถมันเร็วเองหรือว่าคนขับเพิ่งขับเร็วไอ้ยะ แต่ว่าน่าจะเป็นรถนะครับ เขาตั้งระบบมาแบบนี้พี่น้องนะครับ นี่ โกเบมมีข้อดีครับ รถเร็วครับช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้านะครับ และเร็วพิเศษนะครับโกเบคันนี้ ถ้าลูกค้ามายิ่งเร็วครับพี่น้องสำหรับโกเบคันนี้คันเดียวนะครับเนาะคันอื่นเป็นเหมือนกันไหมรายงานด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ เร็วฟืดฟาดครับสิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้ว เอายาวๆไปพี่เอายาวไปเลย นี่ ทาสีใหม่นวลสีอาร์ม นี่ฟัดฟัดฟัดเร็วๆกวาดกวาด งานเคลิ่งพี่น้องเคลิ่งคลองเนาะ โอ้ นี่ เร็วครับใกล้เลิกงานยิ่งเร็วยิ่งฟัด นี่นี่ นี่ นี่ ดูความเร็วความไวของเขานะครับกับรถสามปีเนาะ สามปีกับอีก สี่เดือน นะครับกับ หกพัน ชั่วโมงนะครับนี่ รถแรงแล้วพี่น้องเครื่องมิตซูนะครับ มิตซูบิชิสี่สูบ Direct Injection นะครับ Intercooler เนาะระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับเก้าสิบสามแรงม้าเนาะพี่น้องเนาะ roller เจ็ดตัวครับ carrier สองตัวนะครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ บุ้งกี ศูนย์จุดหก นะครับนี่ boom arm เสริมสามแชร์ครับนี่กันการฉีกขาดนี่ สีทาเองนะครับไม่มีแถมนะครับสีกระบอกอาร์มทาเองสีอาร์มทาเองเนาะ สีกระบอกบุ้งกีทาเองนะครับ น้ำมันเครื่องแช่เองนะครับ ก็ยังใช้ พี เอ็ม นะครับของอันนี้อยู่นะนาอองยังใช้ พี เอ็ม ของอริยะนะครับเนาะไม่ใช้การบริการของอริยะนะครับ หมดถึงแม้จะหมด พี เอ็ม ไปแล้วเนาะ สี่พัน ชั่วโมงนะครับแต่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลว ยังใช้บริการของอริยะเหมือนเดิมนะครับไม่ทำเองเนาะนะครับ นี่รถเราดูแลรักษานะครับมันก็ใช้งานกับเราอีกยาวนะพี่น้องเนาะนี่ ยิ่งเท่าแก่คนนี้ยิ่งดูแลรถเป็นอย่างดีเลยนะครับยิ่งรถน้ำเค็มแบบนี้น้องจัดหนักจัดเต็มครับ อาจารย์เดียวนี่ขับเยอะนะ ขับได้ทุกคันครับ คนคนเดียวขับมาห้าคันแล้วพี่น้อง ไล่ตั้งแต่คันนี้ครับรถเขาเองคันนี้นะครับรถคู่ใจเขา อันนี้ก็คือ Super XM นะครับรุ่นแปดรถคู่ใจของพี่ เดียว คูโบต้า เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งขีดสาม Mark T เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสาม ซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับบูมยาว แท็กเตอร์คูมัสุดีสาม พี่หลง แล้วก็ซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี นะครับนี่ขับเยอะครับคนนี้ ขับเยอะขับเยอะ ไกลเลิกงานรถฟืดฟาดพี่น้องนี่ดูกันยาวครับกับพี่เดียวนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่สิบสามตันกว่าเนาะพี่น้องเนาะสามตันหกนะ บวกคนขับบวกน้ำมันแล้วก็สิบสี่ตันพอดีพี่น้องนะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะรุ่นแปด Super XM ก็นี่ก็เคลียร์ลิงครับเคลียร์ลิงเดินทางกลับนะครับเนาะ คันบอนะครับกับคลองนะครับเอาที่เอาส่วนที่ถึงเนาะ ไอ้ไหนไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับนี่กดกดกดไป ก็สนุกสนานครับอยู่กับอาจารย์เดียว เดี๋ยวยาวกันไปพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มครับกับพี่เดียวนะ งานวันนี้ยังซับๆอยู่เดี๋ยวเจองานใหญ่อีก สามสี่ วันข้างหน้าเนาะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งลูกพี่ก็น่าจะ ไม่ได้ขับรถมานานพี่น้องเหลืออดนะครับเนาะเพราะว่าด้วยฝนตกนะพี่น้องเนาะหยุดงานไปหลายวันนะครับ ภาคใต้เนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนคนขับช่วงนี้ ตังค์นี่แทบจะไม่ได้เลยพี่น้อง แต่อย่างเดียวของเรามีประกันด้วยนะครับนี่เท่าแก่อัดฉีดอย่างเดียวงานไม่มีก็ให้เหมือนเดิมนะครับ เท่าแก่เรานี่ เอาดูกันยาวครับดูกันสนุกสนานพี่น้อง ไฟท้ายยังครบนะครับ เร็วฟุตฟาดนี่ เทคนิคได้ฟันใหม่ด้วยนี่ลืมบอกฟันใหม่ฟันใหม่ เปลี่ยนฟันใหม่พี่น้องครบชุดเลยตั้งแต่รถจอดเนี่ย เท่าแก่ก็ service อย่างดีนะครับพี่น้องเนาะ take care อย่างดีดูแลเป็นพิเศษนะครับก่อนออกงานนะครับจอดปุ๊บถ้าจอดปุ๊บเถ้าแก่ก็รักษารถอย่างดีอย่างดีเลยนะครับให้พร้อมออกงานตลอดนะครับ เนี่ยเคลียร์ลิงไปด้วยเดินทางกลับไปด้วยเนาะ เราก็เดินตามไป นกนกเพลินๆนะครับ โอ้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 ยโอ้โห โดนล้อมาเยอะครับเพื่อนๆชอบคำว่าโอ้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 ย จะโอ้ยอะไรนักหนา <laughs> เอา เดินแล้วครับเดินทางกลับพี่น้อง แต่เคลียร์ลิงไปด้วยนี่ เร็วครับลูกค้าเห็นลูกค้าก็ชอบเลยพี่น้องก่อนเลิกงานลูก นี่ช่วงนี้คนมาดูเขาจะมาดูงานเนาะมาตรวจสอบงานนะครับ เห็นแมคโครทำงานปุ๊บโอ้โหถูกใจแหละ หลังจากเขาไปแล้วก็จะช้าปกติแล้วพี่น้องรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยรอโจครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง มันไส้มันไส้จานเดียวบอกมันไส้ เดี๋ยวจานเดียวเล่นให้ต้นเนี้ย ไปครับไป ให้ผลเสาไฟก่อนพี่น้อง โอ้ปล่อยผ่านไม่ได้เจ้าจะปล่อยผ่านไม่ได้ อืมลูกพี่จะปล่อยผ่าน นี่ เอาให้สมกับการไม่ได้ขับรถมาสิบกว่าวันนะพี่ นี่ ช่วงปล่อยของครับ นี่ มุ้งผีไม่รวมครับพี่น้องนะครับเนี่ยสามปีพี่น้องรถสามปีนะ ดูดูดู ใครจะเถียงผมก็เถียงนะพี่น้องคันนี้มุ้งผีสามปีแล้วพี่น้อง นะครับ ยังไม่ได้คว้านยังไม่ได้อะไรเลยนะพี่น้องเนาะ คนขับนะครับ ขับเนียบมากใช้คำว่าเนียบมากพี่เดียวเนี่ย เท่าแก่ยังชมเลยพี่น้อง เดินทางกลับครับ เบาเบาเบา เบาไปเบาเบาเบา เสียงโซ่เสียงอะไรยังเนียบเหมือนเดิมนะครับ ยังใช้งานมาสามปีเนาะ เสียงเครื่องเสียงอะไรยัง ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับรถคันนี้ใช้มาสามปีนะครับ สายไฮดรอลิกยังอยู่ครบยังไม่ได้เปลี่ยน โซ่แท็กยังเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ดูมุมนี้ใหญ่เลย งานเคลียร์ริ่งแบบนี้โอ้ยน้ำมันสามวันสบายๆครับอยู่กันมานานเนาะจะรู้ใจกันหมดแล้วรถคันนี้ ระวังเด้อระวังเด้อ เดี๋ยวน้องอองก็จะเอารถมารับเลยพี่น้อง นะครับวันเดียวครับเสร็จแล้วนะครับ ไอ้รอน้ำขึ้นน้ำลงก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาทำไอ้ทำคันทะเลเนาะคันน้ำทะเลนะครับ อาจารย์เดียว เดี๋ยวเอาไปลงฟาร์มต่อครับ เอากลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ลุยงานต่อนะครับ โอ้ อันตรายอันตราย ก็อยู่กับทีมงานแบบนี้ตลอดนะครับพี่น้องเนาะผมเนาะ ส่วนมากเวลาเลิกเลิกงานเนาะเลิกงานเลิกอะไรก็มาอยู่กับทีมงานนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามทีมงานเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าแมคโครสเมือง Excavator เนาะ ทีมงานน้าอองแท็กเตอร์เนาะนะครับอาจารย์เดียว เรามีกันอยู่เท่านี้นะพี่น้อง อาจารย์เลแท็กเตอร์ด้วยพี่น้องนะครับนี่ นานๆทีนะครับจะไปหาพี่กวนเนาะอาจจะพี่กวนคนหนึ่งนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับไอ้คันเขียวคันนี้เนาะคันเดียวนี่แหละ จะสร้างสรรค์ผลงานที่สวยให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนนะครับงานก็จะทำลำบากหน่อยนะครับ รถจอดซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ ทำเช้าในนิดเดียวฝนตกนะครับมันก็ทำต่อไม่ได้แล้วเนาะ ผลสุดท้ายมันก็ต้องรอให้ดินแห้งดินอะไรอีกถ้าฝืนทำมันก็ทำไม่ได้อีกผลสุดท้ายคือทางที่ดีคือจอดนะครับเนาะ จอดให้มันสงบสงบก่อนนะครับ เหมือนวันนี้นะครับเพิ่งเอามาทำงานฝนก็ยังตกนะครับช่วงบ่ายแต่ตกไม่แรงนะ เนี่ย สาเหตุของฝนตกมาฟุดหมดพี่น้อง คันนี้ก็ขับหลายรอบแล้วครับ ฟาร์มกุ้งครับพี่น้องงานฟาร์มเนาะส่วนมาก นี่ อยู่กับงานฟาร์ม ก็เสร็จเรียบร้อยครับเคลียร์ริ่งขุดท่อเนาะงานวันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับเนาะ ถ้าชอบเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับต้าแมคโครสเมิง Excavator เนาะ นี่ แล้วพบกันใหม่ครับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเอารถไปก่อน